ค่ะ
เออยังอยู่ที่เรื่องของพืชผักผลไม้เดี๋ยวจะพาไปดูกันหน่อยช่วงนี้
อืม
ลูกหยีครับในหลายพื้นที่กำลังออกลูกออกดอกตอนนี้พี่น้องเกษตรกรเขาก็เลยนำมาแปรรูปครับสร้างรายได้หลักหมื่นเลยนะฮะในแต่ละเดือนเดี๋ยวจะพาไปกันที่จังหวัดตรังกันหน่อยนะครับ ตอนนี้พี่น้องนะครับสมาชิกกลุ่มวิสาหกิจชุมชนลูกหยีแปรรูปบ้านหนองแสงอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดตรังเขากำลังทยอยตระเวนครับ ไปรับซื้อลูกหยีตามหัวไร่ปลายนาของบรรดาพี่น้องเกษตรกรเนี่ยนะฮะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยกำลังออกลูกออกดอกนี่ดกมากจริงๆรับซื้อเป็นกิโลนะกิโลละสองร้อยบาทหรือว่าถ้าเหมาเป็นต้นก็ต้นละ
ค่ะ
สองพัน ถึง ห้าพัน บาทอ่ะอันนี้ถือว่าเป็นประโยชน์ที่หนึ่งนะที่พี่น้องเกษตรกรที่เขาปลูกไว้หรือว่ามีลูกหยีไว้จะได้รับแล้วพอซื้อเสร็จเอามาทำอะไรก็เอามาปรุงครับเอามาปรุงรสแบบนี้แต่ว่าต้องคัดเอาเฉพาะผลที่สุกก่อนนะคุณออฟฟี่คุณผู้ชมฮะ
อ๋อ
เอามาเนี่ยแปรรูปแล้วหลังจากนั้นครับก็จะเอาลูกหยีที่มาปรุงแล้วเนี่ยนะฮะ เข้าตู้อบด้วยตู้อบพลังงานแสงอาทิตย์ซึ่งได้รับการสนับสนุนจากสำนักพัฒนาชุมชนจังหวัดแล้วก็สำนักงานพลังงานจังหวัดตรังนี่แหละฮะ
ค่ะ
ก็เรียกว่าสามารถทำให้อบลูกหยีเนี่ย แห้งได้เร็วขึ้นถ้าหากเทียบกับการตากด้วยพลังงานแสงอาทิตย์ปกติทั่วไปนะฮะประหยัดค่าใช้จ่ายเป็นอย่างมากแล้วพอทำเนี่ยไม่ได้มีแค่รสธรรมชาติอย่างเดียวคุณออฟฟี่
อุ๊ยอยากกินเลยอะ
มีหลากหลายรสชาติด้วยนะครับ
โอ้ ทำเป็นรสด้วยเหรอคะ?
มีรสปาปริก้า
อ้อ
ดีไม่ดีเนี่ยมีแบบไม่มีเม็ดด้วยนะมีหมาล่ามีอะไรเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับตอนนี้เรียกว่าออเดอร์กันไม่หวาดไม่ไหวราคาขายเนี่ยถูกมากเริ่มต้นที่สิบบาทถ้าหากใครมีเงินหน่อยก็ซื้อกันเป็นกิโลกิโลกรัมละห้าร้อยบาทตอนนี้
โอ้โฮ
ผลิตไม่ทันเพราะออเดอร์มาทั่วประเทศจริงๆถ้าหากใครสนใจนะครับสามารถเข้าไปสั่งซื้อได้ที่
โอ้โฮ
เฟซบุ๊ก ลูกหยีตรังลูกหยีแปรรูปอ่าเข้าไปดูได้นะครับ
ค่ะ